สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องปัจจัยการผลิต ปัจจัยการผลิตนะคะ ก็คือการผลิตสินค้าที่ต้องอาศัยปัจจัยการผลิต ในทางเศรษฐศาสตร์ ปัจจัยการผลิตมีอยู่สี่ประเภทด้วยกัน อันที่หนึ่งที่ดิน ที่ดินก็คือพื้นดินหรือทรัพยากรที่อยู่บนดินนะคะ หากประเทศใดมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ จะมีโอกาสในการพัฒนาประเทศได้อย่างรวดเร็วและมั่งคั่ง แต่ประเทศไหนที่มีที่ดินจำกัดจำนวนประชากรมากเพิ่มขึ้นนะคะ ความต้องการในการใช้ที่ดินก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ผลตอบแทนของที่ดินก็คือค่าเช่า อันที่สองทุน หมายถึงสิ่งที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ เช่น เครื่องจักร เครื่องมือ หรือโรงงานนะคะ สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสินค้าประเภททุน ผลตอบผลตอบแทนของทุนก็คือดอกเบี้ยนะคะ สาม แรงงาน หมายถึงการใช้พลังงานของมนุษย์ เพื่อให้เกิดการผลิตสินค้าและบริการ ทั้งด้านกำลังกาย กำลังความคิด การแสวงหารายได้มาดำรงชีวิตนะคะ ผลตอบแทนของแรงงานก็คือค่าจ้าง สี่ ผู้ประกอบการ หมายถึงผู้ที่ตั้งองค์กร การผลิตโดยเอาปัจจัยการผลิตที่เป็นที่ดิน ทุนแรงงาน มาดำเนินการในการผลิต โดยใช้เทคโนโลยีต่างๆ ให้เพื่อให้เกิดการประสิทธิภาพในการผลิตมากยิ่งขึ้น ผลตอบแทนของผู้ประกอบการคือกำไร ปัจจัยการผลิตทั้งสี่ประเภทนี้ ผู้ประกอบการมีความสำคัญที่สุด เพราะเป็นผู้ที่ทำการคิดริเริ่มในการผลิตสินค้า และรวบรวมที่ดินทุนแรงงานมาดำเนินการในการผลิต และจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้น สวัสดีค่ะ